สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีจะพาเพื่อนๆน้องๆไปรู้จักผักพื้นบ้าน แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ ชื่อว่าบุกคางคกนะคะ ที่พี่ตีจับอยู่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะนี่คือผลนะคะเป็นเมล็ดของบุกคางคกนะคะ ต้นเขาจริงๆแล้วนะคะ จะไม่สูงขนาดนี้นะ แต่ว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่ป่านะคะ แล้วก็มีความสมบูรณ์นะคะ ต้นบุกคางคกเขาก็เลยจะต้นโตนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นเมล็ดนะคะของบุกคางคก เดี๋ยวเราไปรู้จักในเรื่องของประโยชน์และก็สรรพคุณกันนะคะ ที่เห็นเด่นชัดบุกคางคกที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เขาจะใช้ไปช่วยนะคะ เป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้ในเรื่องของประโยชน์และก็สรรพคุณกันค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ตีมาที่ไร่นะคะ บริเวณไร่ที่พี่ตีมานี้นะคะ เป็นไร่ของคุณอานะคะ แล้วก็อยู่บริเวณนะคะ เป็นป่าด้วยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ พี่ตีได้มาเจอนะคะ เป็นผักพื้นบ้านนะคะ แล้วก็มีชื่อที่แปลกมากเลยนะคะ ชื่อว่าบุกคางคกนะคะ ดูลักษณะหน้าตานะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นเมล็ดของบุกคางคกนะคะ เป็นเมล็ดแก่ของเขานะคะ ซึ่งถ้าเขามีลักษณะที่แก่เต็มที่นะคะ ที่จับอยู่นี่คือเป็นเมล็ดที่มีลักษณะที่สุกแล้วนะคะ ถ้าแก่นะคะ หล่นลงพื้นนะคะ เขาก็จะงอกเกิดเป็นต้นขึ้นมานะคะ ส่วนที่สามารถกินได้ก็จะเป็นลำต้นนะคะ และลักษณะลำต้นของเขาเนี่ยจะเป็น อ่า ลายนะคะ คล้ายๆกับหนังคางคกเลยนะคะ วันนี้พี่ตีจะพูดในเรื่องของประโยชน์และก็สรรพคุณของบุกคางคกกันนะคะ บุกคางคกสามารถเรียกได้หลายชื่อนะคะ บางพื้นที่จะเรียกว่าบุกลอ หัววุ้นนะคะ เป็นพืชล้มลุกค่ะ เจริญเติบโตในช่วงฤดูฝนนะคะ และจะพักตัวในช่วงฤดูหนาวนะคะ มีหัวใต้ดินขนาดใหญ่ มีสีน้ำตาลนะคะ อายุหลายปีเลยนะคะ ลักษณะจะอวบน้ำ ผิวจะขรุขระนะคะ มีลายเป็นสีเขียว สีแดง ใบจะเป็นใบเดี่ยวค่ะ ออกที่ปลายยอดนะคะ บุกคางคกเป็นพืชพื้นเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบตั้งแต่ศรีลังกาไปจนถึงอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ค่ะ ลำต้นของบุกคางคกใส่แกงเป็นอาหารได้ค่ะ อย่างที่บ้านนะคะ ที่บ้านพี่ตีนะคะ จะนิยมนำมาแกงใส่หน่อไม้ด้วยนะคะ รสชาติก็อร่อยดีนะคะ ที่ประเทศอินเดียเขาจะนำหัวไปทอดหรือใส่ในแกงกะหรี่ค่ะ ลำต้นรับประทานเป็นผักนะคะ ส่วนชาวญี่ปุ่นจะใช้ทำเป็นอาหารลดความอ้วนค่ะ หัวบุกมีสารสำคัญก็คือกลูโคแมนแนน เป็นโพลีแซคคาไรด์ มีคุณสมบัติคล้ายกับเพคติน ในทางยาสมุนไพร หัวใช้สกัดเป็นเสมหะ แก้เลือดจับเป็นก้อน หุงกับน้ำมัน ใส่บาดแผล กันฝ้า และกัดหนอง นำหัวมาต้มกับน้ำ แก้โรคตับ แก้โรคท้องมาน ยากัดเสมหะ แก้ไอ นอกจากนี้ยังใช้ประโยชน์ในด้านอุตสาหกรรมแปรรูปได้ด้วยนะคะ อุตสาหกรรมแปรรูปส่วนใหญ่มีอยู่สามรูปแบบก็คือ เป็นแผ่นบุกแห้ง ผงบุก เป็นผงวุ้นบุกก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะใช้บรรจุเป็นแคปซูลในรูปแบบของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพสำเร็จรูปค่ะ พร้อมทั้งนำไปรับประทานได้นะคะ หรือนำไปใช้รับประทานได้ในทันที เช่น แท่งวุ้น เส้นวุ้นนะคะ สาร สารพิษในบุก ยางที่พบในหัวบุก ลำต้นและใบประกอบไปด้วยสารแคลเซียมออกซาเลต หากสัมผัสกับผิวหนังจะทำให้เกิดอาการคันค่ะ ถ้าหากเข้าตาจะทำให้เกิดอาการระคายเคือง มีอาการแสบตาอย่างรุนแรงเลยค่ะ และอาจทำให้ตาบอดได้นะคะ ข้อห้ามสำหรับการรับประทานบุกก็คือ หัวบุกจะมีรสที่ออกเผ็ด เป็นยาร้อน มี เป็นยาร้อน มีพิษ ออกฤทธิ์ต่อม้ามและตับ และระบบทางเดินอาหาร ดังนั้นในกลุ่มคนที่มีโรคลักษณะม้ามและตับ และระบบทางเดินอาหาร ไม่แนะนำให้รับประทานนะคะ ควรหลีกเลี่ยงค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ